บริเวณเอวเคสนี้คือไขมันสะสมค่อนข้างเยอะมากนะฮะเคสนี้ตรงช่วงเอวเนี่ยเราสามารถเอาคอดได้ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับ
ดีค่ะ
เคสนี้ก็เป็นเคสดูดไขมันนะคะคุณหมอตำแหน่งไหนบ้างคะ
ก็เคสนี้เป็นสาม plussize นะฮะก็มีดูดไขมันตรงรอบท้องเอวนะฮะเป็นสามร้อยหกสิบองศาแล้วก็จริงๆเคสนี้ดูดบริเวณอ่า upper part ของตัวหลังด้วยนะครับก็จริงๆต้องบอกว่าดูดหมดเลยนะในช่วงตัวแล้วก็เคสนี้ทำกระชับผิวหมดเลยด้วยอ่าแต่ว่าเคสนี้ไม่ไม่ใช่เป็นเคสคุณแม่นะก็เป็นเคสที่อ่าต้องบอกว่าเป็น new case นะฮะแล้วก็แต่ว่ามีมีอุปสรรคนิดหนึ่งก็คือเรื่องแผลผ่าตัดนะฮะเคสนี้จริงๆจะมีความยากนิดนึงตรงคนไข้เคยมีการผ่าตัดมาก่อนอ่าเป็นตัวก็จะมีทำให้มีตรงพังผืดแล้วก็มีรอยแผลผ่าตัดอยู่ตรงบริเวณกลางท้องฮะซึ่งในเคสนี้ก็อาจจะมีพังผืดอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับอ่าซึ่งการรักษาตรงนี้เราจะต้องมีการเลาะพังผืดตรงบริเวณตรงนี้ออกนะครับอ่าแล้วก็อีกการหนึ่งคืออุปสรรคตรงนี้มันจะมีโอกาสทำให้ไขมันในท้องด้านล่างมีโอกาสที่จะไม่สม่ำเสมออ่าโอเค
อืมค่ะ อืม
แล้วก็แต่ว่าเคสเนี้ยอ่าผิวมีความ firm ในระดับหนึ่งนะฮะแต่ว่าตรงหน้าท้องเนี่ยมีรอยพับละอ่าซึ่งตรงตรงรอยพับของหน้าท้องเนี่ยเราอาจจะจัดการอะไรไม่ได้แต่ว่าสุดท้ายมาเราก็จะทำให้ผิวตรงนี้รัด firm กลับเข้าไปเลยนะครับโอเคแล้วก็ตรงทั้งตรงเรียนแผ่นหลังด้วยนะฮะเคสเนี้ยก็อ่าใช่เคสนี้ก็คือมีมีคล้ายๆลักษณะของปีกผีเสื้อนะฮะที่ถ้าตามตาม
อืม
standard textbook ก็จะเขียนเลยเป็น butterfly นะอ่าก็คือลักษณะคล้ายคล้ายๆปีกผีเสื้อมานะครับอ่าซึ่งเคสนี้เราก็จะสามารถเก็บออกได้หมดแล้วก็เคสนี้พอเราทำกระชับผิวมาตัวบาโลตรงนี้ก็จะดีขึ้นด้วยนะครับ
อืม อืม
โอเคได้
จากที่ดูแล้วดูออกได้เยอะเลยใช่ไหมคะคุณหมอ
เคสนี้ออกได้เยอะมากอ่าใช่ครับแต่ว่าตรงหน้าท้องด้านบนอาจจะมีไขมันในช่องท้องอยู่บางส่วนเคสนี้อาจจะต้องลดน้ำหนักรวมด้วยหน่อยนะครับอ่าโดยโดยส่วนตรงนี้จะเป็นไขมันใต้ชั้นผิวหนังตรงนี้เราสามารถเก็บออกได้หมดนะตรงนี้เก็บออกได้หมดแต่ว่าตรงท้องด้านบนสุดท้ายมาอาจจะยังเหลือความป่องอยู่เล็กน้อยของ
อ่า
visceral fat แล้วก็สามารถลดน้ำหนักต่อก็สามารถทำหน้าท้องแฟตแบนได้ครับผม
อืมคนไข้อยากได้หุ่นแบบคิมคาเดเชียนนี่เป็นไปได้เลยใช่ไหมคะ
อ่าใช่เป็นสายฝอใช่ครับ
อ่าก็เดี๋ยวเราติดตามเลยนะคะว่าคิมคาเดเชียนไทยแลนด์จะได้บังเกิดจากคุณหมอไอที่วันนี้นั่นเองนะคะ
<laughs> ครับ
ได้ค่ะติดตามชมกันเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
ค่ะ